ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาวฟรีสไตล์เล่นเกมแบบมีสไตล์แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไร นั่นน่ะสิจะมาทำอะไรครับ <laughs> ก็วันนี้เนี่ยนะฮะผมจะพาทุกคนไปดูรุคาว่า Advance ครับแล้วก็มันน่าจะมีมิสึอิ Advance แล้วก็มีตัวละครอื่นๆด้วยนะครับที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไต้หวันนะครับผมต้องบอกก่อนเซิร์ฟไต้หวันที่ผมไปทดลองไปดูตัวละครมันเนี่ยมันก็ยังไม่มีนะแล้วก็เทคนิควิธีเล่น gameplay ก็คือเทคนิคการเล่นกับเพื่อนเนี่ยคือการบล็อกพวก skill พิ้วๆแล้วก็จะมาบอกครับว่าเราควรทำยังไงไปดูจากเทคนิคในทัวร์นาเมนต์ที่เขาแข่งกันครับว่าเขาทำยังไงแล้วก็เทคนิคการสกรีนให้เพื่อนชูต3แต้มนะฮะ วันนี้ก็จะมีคลิปประมาณนี้ครับแล้วก็ผมก็จะพาทุกคนไปดู rune ต่างๆของตัวละครนะครับเดี๋ยวก็มาดูครับว่าจะได้ประมาณกี่ตัวเนาะ โอเคครับ ก็มาครับมาดูที่อย่างแรกเลยดีกว่าครับรุคาว่า Advance ครับ ก็จากที่ผมได้จัดอันดับใน tier list เนี่ยเจ้าตัวนี้คือมาอยู่ใน tier S เลยเพื่อนๆก็ลงคงสงสัยครับว่าเอ๊ะในไต้หวันไม่มี ทำไมพี่ถึงรู้ครับว่ามันเก่ง ก็จากที่ผมไปนั่งดูทัวร์นาเมนต์การแข่งขันอะไรมาเนี่ยแล้วผมก็เลื่อนดูหาไปเรื่อยๆผมก็ได้มาเจอ channel นี้ครับก็คือเขาได้ทำ ไอ้นี่ครับไฮไลท์การแข่งขันของเซิร์ฟเวอร์ อะไรไม่รู้ครับซึ่งมันมีตัวละครรุคาว่าครับแล้วก็พวกมิซึอินะ แล้วเหมือนเขาจะได้เล่นอยู่เซิร์ฟนี้หรือเปล่าครับแล้วก็วันเนี้ยเขาก็ได้ปล่อยคลิปใหม่มาครับซึ่งเป็นรุคาว่า Advance vs ซากุระงิผมสั้นครับแล้วก็จะมีในทีมนั้นก็จะมีมิซึอิมีตัวละครใหม่ๆเลยครับซึ่งผมก็แปลกตาแปลกใจนะก็ได้กดเข้าไปดูแล้วผมก็ได้ทักเฟซแฟนเพจเขาไปถามว่าผมก็ใช้ Google Translate นะครับคือผมไม่เก่งภาษาอังกฤษไงไปถามเขาว่าแบบผมจะไปถามว่าขอตัดไฮไลท์จากคลิปเขามาสักส่วนหนึ่งได้ไหมคือตอนนี้เขาก็ยังไม่ตอบผมครับผมก็เลยว่าจะ เอาลิงก์ทิ้งลิงก์ของเขาเนี่ยนะครับแฟนเพจของเขาแล้วก็ channel ของเขาไว้ใต้ description นะครับถ้าเพื่อนๆอยากไปดูคลิปเต็มไฮไลท์เต็มกดเข้าไปดูได้เลยครับกดติดตามให้เขาด้วยนะ ก็มาครับเป็นไงครับโอ้โห skill โคตรผิวครับ ไม่ให้มันมาอยู่ tier S ได้ยังไงดูครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วเหมือนเขาไม่แบบ มันคล่องแคล่วว่องไวมากครับคือแบบโอ้โห แต่โอ้โหกว่าจะเข้าเซิร์ฟขนาดไต้หวันยังไม่มีเลยฮะ คงจะอีกยาวเลยครับผมนี่ ulti ของเขาครับ ฟีดวูปึ๊บปึ๊บเบ้งโอ้โหอย่างเท่ แล้วเพื่อนๆคงแบบอะไรมีแค่เนี้ยนะจะรู้ได้ไงว่ามันเก่ง มาครับมาดูคลิปที่เขาลงล่าสุดเลยฮะ คลิปนี้เลยฮะเห็นไหมส่งให้เพื่อนเสร็จขอบาสครับปึ๊บส่งมาโยกโยกโยกโอ้โหโยกสองครั้ง โยกสองครั้งแล้วไปอย่างเร็วครับคือโคตรผิวครับโกงพอไหม ไปดูอีกอันนึงครับนี่ฮะโอ้โหโอ้โหเดินไม่ทันถึงตัวเลยครับลงแป้นไปแล้ว โคตรไวอย่างกันเดอะแฟตแล้วยังครับนี่ครับขอบาสอยู่ฝั่งนี้แม่งย้ายมาฝั่งซ้ายแล้วครับเมื่อกี้อยู่ฝั่งขวา เร็วไปไหม คือแม่งโคตรโกงครับแล้วคลิปนี้สงสัยผมจะโดนลิขสิทธิ์ด้วยหรือเปล่าครับไม่เป็นไรครับแค่ให้ทุกคนได้ดูเนี่ย ว่ามันโกงขนาดไหนหรือว่าเก่งขนาดไหนให้ทุกคนได้เห็นเป็นข้อมูลเนี่ย ผมก็ชื่นใจเลยครับถ้าอย่างนั้นก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแฟนเพจกดไลค์กดไปเลยครับอย่ากด dislike นะตีมือแตกเลยฮะ ก็สำหรับข้อมูลเจ้า Advanced Rukawa ก็จะมีประมาณนี้ครับ มาที่อันต่อไปเลยฮะแล้วผมก็ลืมบอกครับอย่าลืมไปดูคลิปตัวเต็มได้ที่ใต้ description นะครับผมทิ้งลิงก์ channel ไว้ให้เขาแล้วแฟนเพจอะไรอยู่ที่ใต้ลิงก์เลยนะเฮ้ยตุ้ยใต้ description เลยนะครับไปดูตัวเต็มได้นะถ้าแบบยังไม่เต็มอิ่มอะเนาะ แล้วก็มาที่เรื่องต่อไปเลยครับการบล็อก skill ของเจ้าเซนโด2โหมดกระโดดโคตรโหดโคตรโคตรคูณ2อะไรนี่แหละครับ ก็เจ้าวิธีนี้เนี่ยก็ไม่ได้ยากเต็มแสนเข็ญอะไรเลยครับแต่ที่ผมนั่งดูในทัวร์นาเมนต์แล้วก็ได้มีเพื่อนๆมา comment ในใต้คลิปนะครับว่า ถ้าเจอตัวละครพิ้วๆเนี่ย ให้คนนึงเนี่ยเป็นคนประกบครับแล้วก็กระโดดทีนึงครับบล็อก skill ที่เขาหลอกก่อนทีนึงก็อีกคนนึงเป็นตำแหน่งอะไรก็ได้ครับค่อยกระโดดซ้อนอีกทีนึงครับแล้วซึ่งในทัวร์นาเมนต์เนี่ย ก็จะมีประมาณนี้นะครับเขาจะทำประมาณนี้เลยคือคล้ายๆกันเลยครับเนาะ ก็นี่ก็เป็นการบล็อก skill ของเจ้าเซนโดหรือว่า skill ตัวอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปครับวิธีการสกรีนการชูต3แต้มให้เพื่อนนั่นเองครับก็วิธีนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่า ถ้าจะแนะนำให้เล่นเนี่ยแนะนำให้เล่นเป็น PF ดีกว่าครับเขาจะมีความคล่องตัวแล้วคือแบบเคลื่อนที่ได้ไวนะสามารถไปสกรีนให้เพื่อนได้ แต่ก็ต้องแบบมีเป็นทีมเวิร์กเลยนะครับคือต้องสื่อสารกันนั่นเองครับคือเปิดไมค์ Discord หรือว่าคุยกันในทีมครับผมว่าเราจะแบบเอ้ยไปตรงนี้นะไปตรงไหนไปตรงนี้ทำยังไงอะไรประมาณนี้ครับเนาะ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวครับลืมเลยครับโหรูนนั่นเองครับ ลืมเลย ก็มีเพื่อนๆได้ถามเข้ามาคือแบบโคตรจะเยอะครับว่าตัวนี้ใส่ยังไงขอรูนมิยังงิหน่อยขอรูนเจ้านี่หน่อยครับขอรูนนู้นหน่อยโอ้โหคูเยอะมากๆเลยครับแต่ไม่ต้องห่วงครับผมทำออกมาเรื่อยๆแน่นอนครับเนาะ ก็มาเลยครับ มาดูรูนกันดีกว่าครับเจ้าตัวละครแรกที่เราจะไปดูกันเนี่ย ก็วิธีดูแรงค์นะครับผมจะบอกให้เซิร์ฟเนี่ย คือให้เราเข้ามาที่อันนี้นะครับอันนี้คือ เพื่อนครับและอันนี้คือ เซิร์ฟนะครับคืออันดับหนึ่งของเซิร์ฟเท่านั้นนะครับคือแค่อันดับหนึ่งของแค่ภายในเซิร์ฟนี้แต่ถ้าเราจะไปดูคนที่เก่งๆกว่านี้เราสามารถดูได้ครับ กดที่อันแรกเลยครับเห็นไหมครับเข้าไปมันก็จะมีตามนี้เลยครับภาษาไทยก็คือ ภาคครับ จังหวัดภาคแล้วก็ประเทศครับเห็นไหมครับคะแนนก็จะเพิ่มขึ้นจากประเทศเนี่ยเห็นไหมครับเรามาดูระดับประเทศดีกว่านะคือคะแนนก็จะเยอะกว่าเห็นไหมครับเนาะ แล้วเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะดูตัวละครไหนแบบเจาะจงว่า อันไหนเนี่ยเราจะดูสมมุติเนี่ยครับเยอะมากเลยเซิร์ฟไทยก็กดได้นะครับว่าเราจะดูตัวละครไหนอันดับไหนที่แบบเก่งที่สุดอ่ะวันนี้ก็จะมาดูเรียวตะครับตัวละครนี้ที่สามารถปั้นยาวๆครับ มาดูที่ตัวแรกเลยครับคนแรกเลย อ่ะ ต่อไปครับโอ้โหแม่งปิดสถิติครับคือคนนี้มันฉลาดครับแล้วเราก็สามารถปิดสถิติได้เหมือนกันนะครับในเซิร์ฟไทยก็คือเข้ามาที่ตรงนี้นะครับรูปเฟืองนะฮะเสร็จแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างครับ เนาะเสร็จแล้วก็ เลื่อนปิดสถิติเลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ เราก็สามารถดูสถิติของเราได้ปกตินะครับแต่เพื่อนเนี่ยคนอื่นหรือว่าใครเนี่ยไม่สามารถมองเห็นสถิติเราได้ครับก็คือจะปิดแบบนั้นเลยเนาะ เอาไปใช้กันได้ครับเป็นเกร็ดเล็กเนาะเกร็ดความรู้เล็กน้อยครับก็มาครับมาเข้าเรื่องของเราต่อมาดู rune เลยครับ rune ของเรียวตะก็เจ้าตัวนี้เขาปิดสถิติใช่ไหมครับไม่เป็นไรครับ ก็จะดูตามนี้เลยฮะเนาะมันก็จะมีสีเขียวกลมๆเห็นไหมครับที่เป็นรูปมือ อันนี้เซิร์ฟไทยก็น่าจะยังไม่มานะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้อันอื่นไปก่อนได้นะครับหรือว่าใช้อันนี้ไปจนเต็มเลยก็ได้นะฮะ รอมันเข้ามาเนาะ แล้วก็ต่อไปครับคุณลักษณะ3 skill นี้ก็ตามนี้เลยครับแล้วก็2 skill เนี้ยมันยังไม่มาครับผมก็เลยเลื่อนลงไปดูอันดับที่2ครับว่าเขาใช้อันไหนก็ตามนี้เลยฮะ โอ้ยตายแล้วครับใหม่หมดเลยครับเวรกรรม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆจะใช้เนี่ย rune อันบน3อันบนนี้ก็ได้นะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้นะ ไม่เป็นไรครับเอาคนนี้ก็ได้ครับ นี่ครับก็ตามนี้เลยนะ ผมจะไม่มานั่งอธิบายนะครับว่ามันมีอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือไปแบบรวดเร็วเลยครับจะได้ดูตัวอื่นด้วยเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆตามไม่ทันก็กลับไปดูได้นะครับย้อนหลังกลับไปดูได้เนาะ แล้วก็จากที่ผมนั่งไล่ดูเนี่ยเจ้าตัวมิซึอิเนี่ยคือดูอันดับ4มันก็ปิดครับอันดับ5 skill ใหม่หมดเลยครับดู โอ้โห มี skill นั้นนะครับอีก2 skill คือใหม่เลยฮะ อันดับ6ครับ เหมือนกันครับอันดับ6น่าจะเหมือนกันเห็นไหมครับ คือมันเป็นอันใหม่หมดเลยครับอันดับ7มันปิดใช่ไหมครับ มันดูไม่ได้ครับมาที่อันดับ8เลยครับคือน่าจะใช้ได้เหมือนกันนะเห็นไหมครับ MVP คือตัวนี้เขาเล่นเป็นเมนหลักเลยครับอันดับ8ของประเทศนะครับอันนี้ เนาะไปครับกดเข้าไปเลย มี skill ใหม่อันเดียวครับ อันนี้ครับ2อันเนาะและอีกอันนึงเนี่ยผมแนะนำให้เป็นอันนี้ก็ได้นะครับ ก็จะไปแบบรวดเร็วนะเพื่อนๆจะเห็นด้วยก็ได้นะครับหรือไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ตามนี้เลยครับ ต่อไปครับเป็นเจ้าตัวรุคาว่าครับก็กดเลือกหาเลยฮะ รุคาว่าเนาะปึ๊บปึ๊บมาดูที่อันดับ1ครับผม อันดับประเทศเนาะ ปึ๊บเข้าไปครับ โอ้โหมันปิดสถิติแล้วฮะ เลื่อนลงมาครับเข้าไปเลยครับ กดปึ๊บครับ ไอพวก3อันนี้เพื่อนๆจะใช้ นี่ครับมันมีอันเดียวเนาะอันนี้คือ skill อันเนี้ยไอ2 skill อ่ะคือไม่มีครับไอ skill ใหม่เนาะไอ3อันบนเนี้ย rune เนี้ยเพื่อนจะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับแบบอันที่1เขาก็ได้เนาะ แต่อันตรงกลางเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยเดี๋ยวผมจะเรื่องลองหาดูนะครับว่าอันดับ2เนี่ยเขาจะใช้แบบยังไงแตกต่างอะไรประมาณไหนเนาะ ดูแบบ tier อันดับต้นๆเนาะ ไปครับปึ๊บ โอ้โหสถิติมันปิดหมดเลยเนาะมันกลัวใครเห็นครับนี่ครับ rune 3อันนี้เพื่อนๆจะใช้แบบเขาก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้อันดับที่2เขาเลือกเป็นบล็อกครับเนาะแล้วอัน2อันเนี้ย2 skill อันนู้นอ่ะเป็นอันใหม่ครับ ไม่เป็นไรครับดูอันคนที่3ต่อเนาะเพื่อนๆจะใช้แบบไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ ผมก็มา ดูก่อนนะครับอันที่3ปิดแกกลัวใครเห็นวะ พรสวรรค์เขาก็เต็มนะครับ นี่ครับ3อันนี้เพื่อนๆจะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่า2คนนู้นก่อนหน้าก็ได้เพื่อนๆก็สามารถย้อนกอกลับไปดูก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้น หมดเลยครับและ3อันนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับผม3อันนี้คือ ผมก็จะขึ้นตามนี้นะของไทยก็จะแปลได้ประมาณนี้นะฮะ ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยหรือว่ารูน3อันบนเนี่ยสี3สีเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ แล้วแต่สะดวกกันเนาะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับข้อมูลทั้งหมดที่ผมมาฝากในวันนี้ฮะคือแบบโหตอนเนี้ย ผมจะบอกว่า ตีหนึ่ง แล้วครับ คือวันนี้จริงๆผมตั้งใจว่าจะปล่อยวันอาทิตย์แหละครับแต่คือมันเลยเถิดมากครับรายละเอียด detail มันเยอะมากๆเลย แล้วแบบผมก็ไม่ค่อยว่างด้วยเนาะแล้วก็ผมขอฝากอะไรหน่อยนะครับ จากสถิติที่ผมดูเนี่ยโอ้โห คือ คน เข้ามาดูครับแต่ไม่กดไลค์กด subscribe กันเลยครับฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้นายต้าเฉยด้วยนะครับผม channel น้องใหม่ไฟแรงครับ อัพคลิปลงทุกวันครับผมมีอัปเดตอะไรตลอดใหม่ๆเรื่อยๆเลยครับ สามารถติดตามได้เลยครับ กดกระดิ่งด้วยนะจะได้รู้คลิปใหม่ก่อนใครเลยครับอย่างวันเนี้ยน่าจะเสร็จประมาณตีสองตีสามนี่แหละอย่างตอนเนี้ยถ้าเพื่อนๆยังไม่นอนเนี่ยโหกดดูได้เลยครับคนแรกเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบ เพื่อนๆชอบเนี่ย ฝากกดไลค์ครับ Subscribe ครับ ติดตามนะครับ เสียงเบาๆหน่อยครับไม่ไหวแล้วครับเขาดึกเนาะเดี๋ยวข้างบ้านด่าครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายทุกคน